ทุกครั้งเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยจะมีคนตกเป็นเหยื่อจำนวนมากเสมอนะครับ เพราะว่าหัวใจมันเปราะบางจากสถานการณ์ที่มันรุมเร้า คนที่มาฉกฉวยโอกาสไม่ว่าจะมาเป็นรูปแบบใดก็ตามเนี่ยผมอยากให้ทุกคนต้องระวังนะครับ เราต้องรักษาสภาพคล่องไว้ เงินบางอย่างเนี่ย กับสิ่งของบางอย่าง หรือกับเรื่องบางอย่าง ถ้ามันไม่ควรจ่ายก็อย่าเพิ่งจ่ายนะครับ เก็บเงินสดไว้กับมือให้ได้นานที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์โควิดจะจบเมื่อไหร่ เงินสดตอนนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องใช้มันอีกกี่วัน ถ้าเราเงินตรงนี้ไปซื้อของที่มันไม่จำเป็น ผมอยากให้หลักคิดง่ายๆดีกว่าครับ ถ้าอดไม่ไหวจริงๆ ถ้าต้องซื้อขอให้ถามตัวเองหน่อยได้ไหมครับว่า การจ่ายครั้งนี้ในภาวะวิกฤตโควิดเนี่ย เงินที่เรากำลังจะจ่ายออกไป เราจะสามารถทำเงินกับสิ่งของเหล่านั้น หรือเรื่องเหล่านั้นให้กับเราได้หรือเปล่า ถ้าตอบไม่ได้นะครับ หรือคิดนานจนหาคำตอบไม่ได้ อย่าเพิ่งจ่ายครับ เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาซื้อของที่จำเป็นใช้กับครอบครัวเราดีกว่า ใช้ในการดำรงชีวิตดีกว่า นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ และเป็นภูมิคุ้มกันของเราในช่วงเวลาวิกฤตครั้งนี้ แน่นอนครับก็ต้องมีผลกระทบบ้างอยู่แล้วแหละแต่ของผมนี่ถือว่าโชคดีหน่อยเพราะว่าก็ยังมีลูกค้าหลักๆอยู่ 2-3 รายนะครับที่ยังให้เราทำงานต่อไปได้จากที่บ้านนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นโชคดีที่เราวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วด้วย เนื่องจากตัวผมเนี่ยทำงานประจำมาก่อนแล้วก็ผ่านพวกช่วงวิกฤตการณ์ต่างๆแบบนี้มาหลายครั้ง ผมจึงมีความเชื่อเสมอว่า เราต้องมี งานประเภทอื่นรองรับไว้ด้วยดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่หลากหลายอยู่ในต่างธุรกิจกันอย่างตอนนี้สถานการณ์โควิดไม่ดีแต่ก็ลูกค้าที่ทำงานที่ได้ผลประโยชน์จากสถานการณ์โควิดก็ยังให้ผมทำงานต่อเนื่องไปได้ นี่แหละครับอีกหนึ่งหนทางนะครับที่อยากจะฝากเหมือนกันอย่าเอาไข่ใส่ในตะกร้าใบเดียวนะฮะ ในเมื่อเราเลือกที่จะเป็น Content Provider แล้วเนี่ยหน้าที่เราก็คือต้องคงคุณภาพแล้วก็จำนวนและก็ปริมาณขั้นต่ำเอาไว้นะครับจากเดิมผมเคยออก 6:30 นตอนเช้าทุกวันนะฮะเป็นบทความ ตอนนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกเพราะผมมีพอดแคสต์ด้วยเราเนี่ยถ้าเกิดติดตามผมอยู่เนี่ยก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางว่าจะเป็นพอดแคสต์ในเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่พอดแคสต์ The Practical นะครับ YouTube The Practical แล้วเรายังมี Line Official ด้วยนะครับที่เป็นของกลุ่มมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นั่นหมายความว่ายิ่งวิกฤตมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสของคนทำคอนเทนต์เพราะในเพจของเราเนี่ยมี content creator หลายคนที่สามารถทำคอนเทนต์ได้หลากหลายเรื่องนะครับต้องเป็นประโยชน์กับคนทำงานที่ติดตามเราทั้งหมดผมเป็นคนทำงานกับลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้าอยู่ในกลุ่มธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยผมจะจับกับเขาแค่รายเดียวเช่นถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ผมก็จะจับกับเจ้าเดียวเลยผมจะไม่ทำกับลูกค้าหลายรายเพราะว่าเราทำงานกับเขาแล้วเนี่ยเราต้องทำตัวเองเปรียบเสมือนเป็นหนึ่งเดียวในทีมเขาไปเลยการทำงานเชิงกลยุทธ์ก็จะได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นการทำงานกับลูกค้ารายเดียวในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเดียวเนี่ยการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะง่ายกว่า ผมไม่ได้มีทีมงานใหญ่โตนะครับ เพราะตอนออกมาทำธุรกิจด้านโซเชียลมีเดียเนี่ย ผมใช้หลักคิดที่ได้จากการทำงานประจำ บริษัทที่ผมทำงานเป็นบริษัทต่างชาตินะฮะ เขานิยมใช้ทรัพยากรน้อยๆ แต่ทรัพยากรแต่ละคนที่มีเนี่ยคือคนที่มีความสามารถสูงทั้งนั้นเลย ดังนั้นงานของผมที่ออกมาให้พวกเราเห็นในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าพอดแคสต์หรือว่าบทความ เราใช้ทีมงานแค่หยิบมือเองครับ แต่ทุกคนมีความสามารถครบทุกด้าน และที่สำคัญตัวผมเองทำได้ทุกอย่างเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อวิกฤตมาเนี่ยเราด้วยความที่มีความคล่องตัวอยู่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยครับ เรื่อง work from home เนี่ยผมว่ามันก็มาตั้งแต่ทำงานมา 20 กว่าปี เราอยู่บริษัทต่างชาติ แล้วผมทำงานต่างประเทศตั้งหลายประเทศด้วยคำว่า work from home ผมว่ามันน่าจะเป็น work from anywhere มากกว่า เราทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ยังต้องคงคุณภาพ ความสามารถแล้วก็ผลงานของเราให้ได้คงเดิมเหมือนที่เราทำงานในออฟฟิศ วิธีการแบบนี้เหมือนกัน ผมก็ใช้กับทีมงานผมเหมือนกัน คอนเซปต์ของผมคือไม่มีใครเป็นเจ้านายและลูกน้องนะครับ ทุกคนที่ทำงานกับผมคือ partner หมด มีสิทธิ์ที่จะโต้เถียง มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างได้ จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ เราก็จะมีประชุมกันผ่านไลน์บ้าง ผ่านโทรศัพท์บ้าง ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในทุกวันนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นประเด็นที่เราบอกว่า work from home จะเป็นปัญหาสำหรับผมเนี่ยคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลย เพราะว่าผมทำแบบนี้กันมาหลายปีแล้วครับ ทุกธุรกิจมันย่อมมีปัญหาเวลามีวิกฤตทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีธุรกิจไหนตายได้ง่ายๆหรอกครับ ถ้าเกิดเจ้าของธุรกิจนั้นน่ะ ไม่ยอมแพ้ ถ้าเรายอมแพ้ปุ๊บมันก็ตายแน่ๆ ผมไม่อยากจะบอกว่าธุรกิจอินฟลูเอนเซอร์จะไปต่อได้หรือไม่ได้ แต่ผมอยากให้เรามองในเงื่อนไขนี้ดีกว่าว่า ถ้าเราตั้งใจยังคงคุณภาพของคอนเทนต์เราต่อไปตราบถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์โควิดอยู่ คอนเทนต์เรายังผ่านสายตาคนที่ติดตามเราอยู่ เดี๋ยวมันก็มาครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อได้ หน้าที่ของเราผมว่าที่สำคัญก็คือต้องคงคุณภาพ ของสื่อที่เราออก อย่า drop นะครับ หรืออย่าหายไปนะครับ การทำแบบนี้นอกจากเราให้กำลังใจเขาแล้วเนี่ยเราก็ให้กำลังใจตัวเราเองด้วย ทุกอย่างมันสามารถ ช่วยเหลือกันได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป ช่วยกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เดี๋ยววันของเรามันจะกลับมาเองครับ